แล้วก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ผู้ ร่วมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันนี้จะมาพูดเรื่องพรรคก้าวไกล ซึ่งผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น ก้าวไม่ไป <laughs> มันก้าวไม่ไปอย่างไรครับ สมมุตินะผมสมมุติตั้งเอาเอาว่า เขาได้เป็นรัฐบาล ต่อให้สองเสาไฟนะครับเหมือนเด็กแว้นเขาพูดกันภาษาเด็กแว้นคือต่อให้ต่อให้สองเสาไฟ คือให้เป็นรัฐบาลสมมุติให้ได้เป็นรัฐบาล คุณก็จะอยู่ได้ไม่นาน จบเร็ว ก้าวไม่ไปก้าวไม่ออก เพราะ คุณเป็นศัตรู กับทหาร เป็นศัตรูกับสถาบันกษัตริย์ นอกเหนือจากเป็นศัตรูกับประชาชนส่วนใหญ่แล้วด้วยนะ ตอนคุณยังไม่เป็นรัฐบาล คุณตะเบงอย่างไรใส่ทหารก็ได้ คุณตะเบงตะเบงอย่างไรใส่ ใส่ สถาบันกษัตริย์ก็ได้ คุณตะเบงอย่างไรใส่ประชาชนก็ได้แต่เมื่อคุณเป็นรัฐบาล คุณต้องขึ้นไป อยู่ใน ระดับที่ต้องทำงานร่วมกับทหาร ร่วมกับสถาบันกษัตริย์ รัฐบาลใดก็แล้วแต่ ถ้า ไม่ราบรื่นกับทหารไม่ราบรื่น กับสถาบันกษัตริย์ ก็คิดง่ายๆมันก็อยู่ยากคงจบเร็ว ไปทำตัวขัดแย้งกับสถาบันกษัตริย์ไปทำตัว ขัดแย้งกับทหารจบเร็วครับ ก้าวไม่ไป เพราะการทำงานการบริหารประเทศ บางครั้งมันก็ต้องร่วมมือกันกับทหาร และก็ต้อง รับ เขาเรียกอะไรอะ เอาภาษาชาวบ้านก็แล้วกันนะคือรับ รับ พระราชดำริ โครงการ ต่างๆของพระเจ้าอยู่หัวอะไรอย่างเนี้ย มาทำ เพื่อให้มันเกิดการบริหารประเทศสอดคล้อง แล้วคุณ ไม่ชอบเขาไม่อยากให้เขามี ไม่อยากให้พระองค์มีไม่อยากให้มีสถาบันกษัตริย์คุณจะทำยังไง มันก็ทำกันไปไม่ได้ กับทหารคุณก็ไปสร้างเรื่องซะมากมาย เห็นทหารเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วจะทำงานกับเขาอย่างไร ถ้าเกิดทหารเขามี โครงการนโยบายอะไรยังไงขึ้นมาคุณจะทำยังไงคุณจะไปขัดเขาไปตีตกเขาเหรอ ตีตกได้ถ้ามันไม่ถูกต้องแต่ถ้าถูกต้องคุณไป คุณไปขัดเขาเพราะความที่ว่าคุณ ไม่ชอบทหาร คุณ คุณเกลียดทหารเนี่ยคงไม่ใช่มันไปไม่รอดหรอกครับ เป็นนักการเมืองมันจะต้อง ใจกว้างไม่มีความเกลียดอะไรไม่เกลียดไม่ชังต้องทำงานร่วมกันให้ได้ อย่างพลเอกประยุทธ์ เขายังต้องทำงานกับพวกคุณเลยแล้วเขาก็อดทนน่าดูเลย <laughs> ที่จะทำทำงานกับพวกคุณให้ได้อะแต่คุณก็เห็นเขาเป็นตัวตลก เห็นว่าเขานิ่งก็เอาใหญ่เลย หรืองานบางอย่างมันจำเป็นต้องพึ่งทหาร คุณจะทำยังไง คุณจะไป ยอมกราบทหารคุณกล้าคุณยอมไหมอ่ะ หรือแค่ไปขอ นะไปขอนู่นขอนี่ทหารแบบขอให้ช่วยเหอะอย่างนี้คุณกล้าไหมคุณทำได้ไหมอุดมการณ์คุณมันจะพังป่ะ งานบริหารทั้ง ทั้งมาจากฝั่งทหารและฝั่งจากคุณ ที่ขอร่วมมือทหารนั้นก็พัง มันก็เป็นไปไม่ได้ เกิดศึกสงครามภัยพิบัติอะไรมันก็จำเป็นต้องอาศัยทหารกล้า ในการที่จะมาช่วย แล้วคุณก็ดันไปเป็นศัตรูกับเขาซะแล้วเนี่ย มันจะบริหารมันจะร่วมมือทำงานกันไปยังไง เกิดสงครามแล้วยิ่งหนักเลย แล้วถ้าเกิดเขามีทูตทางทหารทหารต่างประเทศมาเยือนทหารไทย คุณจะทำยังไง อะไรต่อมีอะไร คุณจะปรับเปลี่ยนลีลาท่าทีมันก็จะลำบากมันจะเสียมวลคุณ มวลที่เคยร่วมอุดมการณ์กับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะลอก เขาคงไม่เอาด้วย ยิ่งถ้าพูดไปคุณจะไปแก้อะไรเกี่ยวกับทหารยิ่งหนัก นะ ไปแก้ระบบระเบียบ อย่างอะไรอะ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารอะไรอย่างเงี้ย หรือ หรือเอ่อทหาร กับเอ่อผู้บังคับบัญชาคนเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเอ่อ เอ่อพลทหารก็ไม่ต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาก็ได้ ความจริงสัจจะมันเป็นไปได้ไหมโลกอ่ะที่มันทุกทุกคนมันจะเท่าเทียมกันไปหมดอ่ะ มันมีแต่คนชั้นเดียวกันที่มันจะเท่าเทียมกันได้ แต่คนที่มันคนละชั้นกันน่ะ คนที่มีคุณค่าต่างกัน คุณประโยชน์ต่างกัน มันจะไปเท่าเทียมกันมันบ่ได้ เหมือนกับสถาบัน กษัตริย์ พระองค์เป็นความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่บุคคล ทั่วไปคุณจะบอกว่า มันเท่ากันมันไม่ได้ อย่างคนทั่วไปอ่ะตายตายไปสิบคนเนี่ยมันไม่กระทบกระเทือนความมั่นคงของประเทศ แต่ถ้าพระองค์เกิดอะไรขึ้นกับพระองค์เนี่ยมันกระทบกระเทือนต่อประเทศค่ามันต่างกัน ค่ามันต่างกันเวลาเกิดผลกระทบค่ามันต่างกันเพราะฉะนั้น จะให้พระองค์มาเท่ากับคนทั่วไปมันบ่ได้ แล้วกษัตริย์ของประเทศเราก็ กษัตริย์ประเทศอื่นผมไม่รู้นะไม่รับทราบด้วยแต่ว่ากษัตริย์ของประเทศเราเนี่ย ท่านใดพระองค์ใดที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยต้องเรียนรู้และผ่านการฝึกอบรม ผ่านกฎเอางี้ว่าผ่านกฎมนเทียนบาน ซึ่งจะต้อง เหมือนกับว่าผ่าน ผ่านให้เป็นให้มีคุณธรรมขึ้น นะผ่านกฎมนเทียนบานเพื่อให้ มี คุณธรรม ขึ้น ท่านอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ว่ากฎมนเทียนบานเนี่ยเป็นกฎที่ทำให้ ประชาชนคนไทย มั่นใจในกษัตริย์ไทย เพราะกษัตริย์ของเรา มีกฎ มนเทียนบานที่ทำให้มั่นใจได้ว่าท่านเป็นพระองค์ที่ เราสามารถรักและกราบได้อย่างภาคภูมิใจ อาจจะเลยไปไกลหน่อย วันนี้มาถึงที่พวกท่าน พวกคุณไม่ใช่พวกท่านพวกคุณเป็นศัตรูกับพระองค์ท่านเป็นศัตรูกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศัตรูยิ่งกว่า ทหารเสียอีก พวกคุณเป็นศัตรูกับสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งกว่าทหารเสียอีก คุณจะไม่ให้มี คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะจัดการปฏิรูป สถาบันกษัตริย์ แต่พวกสำหรับพวกผมแล้วผมไม่เชื่อผมคิดว่าพวกคุณต้องการให้ ล้ม สถาบัน ให้สถาบัน ลงมาเสมอคนธรรมดา คือเสรีขึ้นสมองอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าเสรีอ่ะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เสรีไม่ได้คุณธรรมชั้นสูงที่มีจะดีแต่ดีแต่เพียงถ่ายเดียว มันมีดีมีชั่ว บางครั้งเสรี มันก็เป็นโทษ บางครั้งเสรีมันก็เป็นชั่วไม่ใช่เป็นดี เมื่อคุณเป็นศัตรูกับพระองค์จะจัดการกับพระองค์ เมื่อคุณเป็นรัฐบาล ตามกฎ ของรัฐบาลจะต้องทำยังไงต้องเข้าเฝ้า กษัตริย์ ต้องเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเนี้ยคุณจะทำยังไง คุณจะไปยืนค้ำหัวพระองค์เหรอ ไม่รับไม่ไป ไม่เข้าเฝ้า ไม่ให้คุณค่าพระองค์เหรอ รัฐบาลใด ถ้า ของไทยนะ ของไทยนะ รัฐบาลใดถ้า พระมหากษัตริย์ไม่ให้การรับรองรับรองจบ เร็ว มาถึงการทำงาน มาถึงเรื่องการทำงาน กษัตริย์ประเทศไทย มีการบริหารประเทศด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้แต่รัฐบาลบริหารประเทศ หรือช่วยพัฒนาประเทศกษัตริย์ไทยก็มี เขาเรียกอะไร มีการบริหารประเทศมีการพัฒนาประเทศอะช่วยเหลือประเทศ นี่แหละอีกข้อหนึ่งที่ทำไมถึงประเทศที่มีกษัตริย์ที่ทำงานมันถึงได้ได้เปรียบประเทศที่ไม่มีกษัตริย์อะ เพราะว่า มันทั้งรัฐบาลทั้ง ทั้งกษัตริย์ช่วยกันบริหารประเทศอ่ะสองแรงแข่งขันนะดีมาก ไม่ใช่อย่างคุณอยากจะให้มีแค่แรงเดียว แข็งแต่ไม่ขัน พูดถึงการทำงานบางครั้ง ท่านก็มี พระราโชบายในการที่จะพัฒนาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่มันต้องอาศัยรัฐบาลร่วมมือจะทำยังไงตอนเนี้ยจะทำยังไงในเมื่อคุณ เกลียดท่านคุณไม่ถูกกับท่านอ่ะคุณจะ ไม่ให้ไม่อยากให้ท่านมีอ่ะ แล้วอย่านึกนะ ว่าเหตุปัจจัยของโลกเนี่ยมันจะมีแต่คุณจะต้องรับพระราโชบายจากท่านบางทีคุณ การบริหารประเทศก็ต้องจำเป็นต้องอาศัยพระมหากษัตริย์คุณจะทำยังไงกับท่าน ในเมื่อคุณไม่ถูกกับท่านคุณเป็นศัตรูกับท่านคุณจะไม่ให้ท่านมีอ่ะ มันก็ทำงานไปไม่ได้ งานก็พัง ก็เกิดความเสียหายเดือดร้อน แล้วถ้ากษัตริย์จากต่างประเทศ มาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์ไทย คุณในฐานะรัฐบาลคุณจะทำยังไง ในเมื่ออุดมการณ์ของพวกคุณคือคุณไม่เอากษัตริย์ ไม่อยากให้มีกษัตริย์ทั้งนั้นแหละ จะเอาคนเท่าเทียมกันอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดกษัตริย์ต่างประเทศ เกิดมาเยือนคุณด้วยอ่ะ เป็นการเยือน เป็นการมาเยี่ยมรัฐบาลไทยอ่ะคุณจะทำยังไงยืนหัวแข็งเหรอไปชูสามนิ้วใส่เหรอ ไม่เอากษัตริย์เสรีคนเสมอกันเท่าเทียม นโยบายต่างประเทศเออแล้วความสัมพันธ์ต่างประเทศคงพันพินาศสันตโร คุณจะบอกว่าอ้าวคุณเข้าไปเดี๋ยวคุณจะแก้นู่นแก้นี่แก้นั่นนั่นล่ะครับ ชะตาขาดแน่นอน รับรองจบเร็วครับ คุณจะไปแก้อะไรกฎกติกาของทหารอย่างเช่นไปยกเลิกอะไรการเกณฑ์ทหารยกเลิกนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ มันก็ขัดแย้งกับเขาเดี๋ยวคุณก็อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่เขาผิดนะคุณทำผิดอ่ะ เขาก็ต้องจัดการคุณสิ หรือว่าอ่ะ ก็ถ้าจะมันมีปัญหาในการทำงานกับกษัตริย์ก็ ล้มระบบกษัตริย์ซะเลยใช่ไหม ก็คิดอย่างนี้มานานแล้ว ล้มกษัตริย์ซะเลยนะครับแก้นู่นแก้นี่เพื่อจะ ล้มสถาบันกษัตริย์นั่นก็ยิ่งพังครับ ชะตาขาดอย่างไวครับ บาปบุญดีชั่วมันมีจริงครับ คุณบอกบาปบุญไม่มีเหรอ คิดว่าบาปบุญไม่มีหรือไง คิดว่าบาปบุญบุญคุณอะไรคุณธรรมอะไรต่างๆไม่มีหรือไง ตัวมันเป็นยังไงก็อยากให้รู้ตัวเป็นไง ก็อยู่ดีๆก็ไปตีหัวใครสักคนเดี๋ยวก็รู้ว่า ตัวตัวบาปมันเป็นยังไง ไม่ต้องอะไรเดินเดินไป เตะหมาสักทีเดี๋ยวก็รู้ว่า บาปมันเป็นยังไง <laughs> หรือว่าเออไปเจอใครที่เขาตกยาก คนที่ใกล้จะเสียชีวิตเขากำลังเสี่ยงกับการ เสียชีวิตแล้วคุณไปช่วยเขาคุณก็จะรู้ว่าบุญเป็นตัวยังไง บาปบุญมันมีจริงสิ่งที่คุณทำ มันไม่ได้ทำไปในความว่างเปล่า มันเกิด ผลกระทบสิ่งกระทบ กระทบมาที่คุณด้วยกระทบไปที่คนอื่นด้วย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปเป็นบุญ เพราะฉะนั้น เลือกลุงตู่ กาเบอร์ยี่สิบสอง พรรครวมไทยสร้างชาติดีที่สุดในกาลนี้นะครับ ถ้าเลือก พรรค เอ่อก้าวไกลซึ่งมันจะก้าวไม่ไปนะตามความคิดของผม ในอนาคตถ้าเขาสมมุติว่าเขาได้เป็นรัฐบาลรับรองก้าวไม่ไปครับ เพราะฉะนั้นอย่าเลือกพรรคก้าวไกล เลือกพรรค รวมไทยสร้างชาติลุงตู่ครับกาเบอร์ยี่สิบสองครับ เจริญธรรมครับสวัสดีครับ